Alpha 88 ครบเครื่องเรื่องกีฬา การันตีทุกความมั่นคง สนใจแอดไลน์ @alpha88info
โรนัลโด้กับเส้นทางสู่การเป็นดาวยิงสูงสุดในโลก แม้จะมีอายุถึง 36 ปีในช่วงต้นเดือนหน้าตามวันเกิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปี แต่ทว่าคริสเตียโน โรนัลโดนักเตะทีมชาติโปรตุเกสของไอมาลายูเวนตุสยังคงเดินหน้ายิงประตูได้แบบลืมแก่เพราะยังคงสวมบทบาทเพชฌฆาตไล่สอยตะข่ายทีมคู่แข่งฝั่งตรงข้ามไปแล้วถึง 758 ประตูเลยทีเดียว จนสามารถแซงหน้าไข่มุกดำเปเล่กองหน้าทีมชาติบราซิล ที่ขึ้นมารั้งอันดับ 2 ในฐานะนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในโลกแบบตลอดกาลไปเลย สำหรับสถิติการสอยตะข่ายของเปเล่ถูกจารึกไว้ระหว่างปี 1956 ถึง 1977 ด้วยจำนวน 757 ประตู แบ่งออกเป็นการยิงประตูในเกมลีก 656 ประตู และซัลโวในเกมระดับทวีปไปอีก 24 ประตู ส่วนระดับชาติจัดไปทั้งสิ้น 77 ประตู แม้ว่าตำนานดาวยิงวัย 80 ปีจะยืนยันว่าเคยยิงประตูในช่วงตลอดชีวิตการค้าแข้งได้มากถึง 1,283 ลูก แต่การจดบันทึกสถิติของสถาบันต่างๆ จะนับเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการเป็นหลัก จึงไม่นับรวมลูกยิงที่ยิงได้จากเกมเตะโชว์ในระดับสโมสรเข้าไปด้วย ทำให้โรนัลโดที่ขึ้นแท่นอันดับ 2 ตามจำนวนประตูดังกล่าวที่ยิงได้ในช่วงตลอดอาชีพการค้าแข้งเกือบ 20 ปี นับตั้งแต่เริ่มต้นแจ้งเกิดกับสปอร์ติ้งลิสบอนต้นสังกัดแรกในบ้านเกิดเมื่อปี 2002 และยังคงเป็นรองเพียงคนเดียวก็คือโจเซฟ บิคาน ดาวยิงผู้ล่วงลับที่ยังคงรั้งอันดับหนึ่งเพราะมีการจดบันทึกไว้ว่าเขาสามารถสอยตะข่ายในช่วงระหว่างปี 1931 ถึง 1955 ได้มากถึง 759 ประตู โดยแบ่งเป็นเกมระดับสโมสร 730 ประตู และเกมระดับชาติที่ยิงไปทั้งสิ้น 29 ประตู นั่นเท่ากับว่าโรนัลโดตามหลังอันดับหนึ่งเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ซึ่งหากยิงได้อีก 2 เม็ดจะแซงหน้าขึ้นไปยึดบัลลังก์นักฟุตบอลที่ยิงประตูได้มากที่สุดในโลกไปเลย ซึ่งมีโอกาสจารึกชื่อเป็นเจ้าของสถิติได้อย่างแน่นอน พร้อมยังคงโชว์ฝีเท้าต่อไปตามสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์กับพวกเด็กหนุ่มซะอีก 10 นักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในโลก 554 ประตู อาร์เธอร์ ฟีเดลิสจากบราซิล 558 ประตู เฟเรนเดกจากฮังการี 615 ประตู ยูเซบิโอจากโปรตุเกส 706 ประตู ฟลอเรนซ์ พุตกัสจากฮังการี 720 ประตู แกนมุลเลอร์จากเยอรมัน 734 ประตู โรมาริโอ บราซิล 742 ประตู ลีโอเนล เมสซี่จากอาร์เจนตินา 757 ประตู เปเล่จากบราซิล 758 ประตู คริสเตียโน โรนัลโดจากโปรตุเกส 759 ประตู โจเซฟ บิสคานจากออสเตรเลีย โอเดียน อิกาโลกองหน้าที่ถูกลืมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมย้ายถิ่นฐานที่ทำกินใหม่หลังได้รับความสนใจจากทีมในลีกกาตาร์และซาอุดิอาระเบีย สกายสปอร์ตรายงานว่าอีกาโลได้รับความสนใจจากสโมสรในกาตาร์และซาอุดิอาระเบีย และยังมี2สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ไม่เปิดเผยชื่อ สอบถามเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวมาจากเซี่ยงไฮ้เซินหัว ทั้งนี้สัญญาของอีกาโลกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวจะสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้ โดยต้นสังกัดคาดว่าจะเห็นศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียกลับไปเล่นในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกครั้ง ขณะที่เจ้าตัวก็ยินดีอยู่รับใช้จนครบสัญญา แต่ก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองหากต้นสังกัดตอบรับข้อเสนอจากทีมอื่น อีกาโลในวัย 31 ปี ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไปเพียง 4 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยเป็นการลงตัวจริงในคาราบาวคัพ 2 เกม ตัวสำรองในพรีเมียร์ลีก 1 เกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 เกม ฟุตบอลลีกอังกฤษยืนยันการปรับเปลี่ยนกฎให้สอดคล้องกับสภาวะปัจจุบัน โดยจะอนุญาตให้เปลี่ยนตัวสำรองได้มากที่สุด 5 คน จากโอกาสเปลี่ยนทั้งหมด 3 คน เป็นกฎกติกาสากลและเป็นกฎเดียวกับที่พรีเมียร์ลีกนำมาใช้ปลายฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่ลีกใหญ่ยุโรปยังคงยืนยันการใช้กฎดังกล่าวในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ตั้งแต่รอบรองชนะเลิศไปจนถึงรอบชิง หากเสมอกันในเวลา 90 นาที จะมีการต่อเวลาพิเศษ แตกต่างจากรอบก่อนหน้านี้ที่ดวลจุดโทษตัดสินกันไปเลย อย่างไรก็ตามในช่วงต่อเวลา 30 นาทีนี้ จะไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองเพิ่มเป็นคนที่ 6 ของเกม หากมีการใช้สิทธิ์ครบโควต้า 5 คนแล้ว ก่อนหน้านี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกเพิ่มการเปลี่ยนตัวสำรองเป็น 5 คน แต่ในการประชุมผู้ถือหุ้นของพรีเมียร์ลีกมีการโหวตไม่อนุมัติการเพิ่มตัวสำรอง สร้างความผิดหวังให้กับกุนซือชาวสเปนเป็นอย่างมาก สำหรับคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ 2 คู่ เริ่มต้นจากเกมท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ด ต่อด้วยเกมกับแมนยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้ ขณะที่รอบชิงชนะเลิศจะถูกเลื่อนไปแข่งขันกันในวันที่ 25 เมษายน ณ สนามเวมบลีย์ ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตเซนเตอร์แบ็กแมนยูไนเต็ดพยายามเสนอตัวหรือไอเดียเพื่อนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาในทีมเก่า วาดฝันว่าหากเป็นไปได้ อยากเห็นปีศาจแดงซื้อแจ็คกรีลิชจากแอสตันวิลล่ามายืนกองหน้าทางซ้ายแล้วไลน์อัพจะสมบูรณ์แบบ ผู้เล่นที่ดีจะหาทางลงสนามร่วมกันได้เอง พวกเขาจะจัดการมันได้ คุณจินตนาการทีมนี้ออกไหม สกอตต์แม็กโทเมเน่ยืนตัวโฮบอล พอป็อกบาเคียงข้างหรืออาจจะยืนสูงกว่านิดหน่อยบรูโน่แฟร์นันด์เล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 กรีลิชทางซ้าย แรดฟอร์ดตัวเป้ากรีนวูดทางขวา ลองนึกภาพดูนี่ผมก็เปิดปากอ้าปากค้างแล้ว จริงอยู่พวกเขาเป็นผู้เล่นแอสตันวิลล่าแต่มันก็มีข่าวลือมาเรื่อยๆ แม้เจ้าตัวจะออกมาพูดว่าอยากเล่นที่นั่นที่นี่อีกสักปี เพราะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันตั้งแต่เลื่อนชั้นกลับมา รวมถึงเป็นสโมสรโปรดตั้งแต่เด็ก ต่อให้เจ้าตัวบอกแบบนั้น แต่หากผมเป็นผู้จัดการทีม ของสโมสรระดับท็อปในอังกฤษ จะไม่ปล่อยให้แจ็คอยู่ที่นั่นอีกต่อไป ทีมระดับท็อป 3 หรือท็อป 4 ต้องรีบคว้า